เซวาแอมพูโสมดำ กำลังมามากๆนี้มันทำให้แบบวุ้นรู้สึกมั่นใจแบบไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแล้วก็หน้าก็แบบมันตึงขึ้นริ้วรอยมันแบบดีขึ้นเยอะมากๆเลยฝ้าเนี่ยถ้าไม่แต่งหน้าเมื่อก่อนนะคะ กระวุ้นจะเยอะกว่านี้มากๆเลย แล้วก็สีเข้ม แต่ตอนนี้เนี่ยใช้มาสักพักแล้วมันจางลงนะคะ แล้วก็ทำให้แบบ ผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้นเงาขึ้นนะคะ ถ้าส่องแดดจะเห็นได้เลยว่า หน้ามันเงาเบอร์นี้เลย ยอมตากแดดเพราะว่าเรามีตัวช่วยดีนะคะ ใช้ Black Ginseng เซวาแอมพูโสมดำนะคะโสมดำเนี่ยคือมันเป็นโสมที่ธรรมชาติปลูก หก ปี จากสวนออร์แกนิกจากเกาหลี ต้องอบถึง เก้า ครั้งถึงจะออกมาเป็นสารสกัดเข้มข้นที่เอามาใช้ดูแลผิวหน้าของเราเนี่ยแหละ เดี๋ยววุ้นจะมีภาพของโรงงานเชื่อใจได้เลย เราการันตีได้เลยว่าเราทำโรงงานดี นักวิจัยดี นักวิทยาศาสตร์ดี คือทำมา สอง ปีแล้วเห็นไหมวุ้นมีเมื่อก่อนวุ้นมีเยอะแล้วเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้วุ้นคือแบบไม่ได้รองพื้นแต่ว่ามันก็ยังเห็นนิดๆอยู่ แต่มันน้อยลงจางลงเยอะมากๆ ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้หน้าเราขาวขึ้นด้วยนะคะ จะซื้อที่ไหนดีเซวาแอมพูโสมดำเรามี partnership ทั่วประเทศ ซื้อจากบริษัทเซวาไม่ได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยซื้อเซวาแอมพูโสมดำหนึ่งขวด แปดร้อยเก้าสิบ บาทไปแถมมาสเซวามาสชีตปังห้านาทีใช่ไหมตอนกลางคืนแล้วไม่ต้องแบบล้างออกนะคะ แกะออกมาปุ๊บก็คือตื่นมาหน้าแบบกระชับมาของเซวาเนี่ยเชื่อไหมลองแผ่นเดียวเนี่ยรับรองกลับมาซื้อแน่นอนวุ้นมั่นใจทุกคนกลับมาซื้อแน่นอน คือมันใช้วันเดียวแล้วมันรู้สึกว่าแบบต้องใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกอยากสวยขึ้นก็ต้อง มาซื้อกันนะคะ